นี่คุณ คิดให้ดีๆนะ จะลงทุนอะไรอ่ะ ยังพอมีเวลาอยู่
จริง แต่ช่วยคิดให้ไวหน่อยครับ ผมกำลูกเต๋าจนมือเปียกหมดแล้วเมื่อไหร่จะตาผมครับ
หูย ขอเวลาหน่อยได้ไหม จะลงทุนเนี่ย มันต้องใช้เวลาคิดหน่อยเพื่อน
แหม แค่เกมเศรษฐีอ่ะ จริงจังไปปะวะ
เออ หน้าเข้เป็นตูดหมึกไปได้
ก็ มันก็คนเราอ่ะ มันมีอะไรทำหลายอย่างไง มันก็ต้องคิดดีๆ แต่มันคิดไม่ตกสักทีอ่ะ แม่งเยอะไปหมดเลยเนี่ย จะซื้อดีวะ
ก็ซื้อไปดีรู้จักครับป่ะเก็งกำไรอ่ะ
เอาไงดีวะ เหมาหมดเลยไหม
เอาเอาไหมล่ะขายนะครับ อย่าถามนะ
แพงไหม
แพงครับผม
โอ้ยกำไรเยอะ
อืม
มึงช่วยซื้อไหมล่ะ
มึงอะซื้อ
โรงแรมก็ดีนะ
อ่ะที่ไหน
อ่ะตัวนี้ขายมา อ่ะขายตัวนี้ ขายตัวนี้ขายตัวนี้